ก็กรณีที่ตรวจพบนะครับว่าเป็นมะเร็งนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับจะมีอยู่ สาม อย่างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องรู้จักมะเร็งของเราว่าเป็นอะไรนะครับ ต้องรู้ว่ามาจากที่ไหนนะครับ ปัจจุบันควรจะรู้แม้กระทั่งว่าชนิดของมะเร็งเป็นแบบไหนนะครับ มีการแพร่กระจายไปที่ไหนหรือเปล่านะครับ ข้อมูลที่สำคัญตรงนี้จะช่วยให้เราสามารถนำไปสู่การหาข้อมูลเพิ่มเติมที่เราสนใจได้อย่างถูกต้องนะครับ อย่างที่สองนะครับ ผู้ป่วยก็จะต้องมีการเตรียมตัวเตรียมพร้อมนะครับ รวมถึงคนในครอบครัวด้วยนะครับ ผู้ป่วยต้องเตรียมพร้อมเรื่องแรกคือเรื่องของอารมณ์นะครับ เมื่อเรารับทราบว่าเป็นโรคมะเร็งก็จะเป็นข่าวร้ายนะครับ ก็อาจจะมีอาการตกใจนะครับ เสียใจหรือว่ากังวลนะครับ แต่ว่าเราจำเป็นจะต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้นะครับ เพื่อที่เราจะสามารถก้าวต่อไปสู่การรักษานะครับ การมีครอบครัวที่พร้อมในการช่วยเราดูแลตรงนี้นะครับ ก็จะช่วยให้เราสามารถวางแผนตัดสินใจนะครับ เข้ารับการรักษาต่างๆได้อย่างแม่นยำนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือเลือกสถานที่การรักษานะครับ สิ่งที่หมอจะแนะนำก็คือให้เลือกสถานที่ซึ่งมีความพร้อมนะครับ และเราเดินทางสะดวกนะครับ อยู่ใกล้บ้านนะครับ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเราจำเป็นจะต้องรักษาต่อเนื่องระยะยาวนะครับ การที่เราสามารถหาสถานที่รักษาซึ่งเราเดินทางได้สะดวกนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราไม่เหนื่อยกับการรักษานะครับ